สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับทำสวนให้ง่ายสไตล์สวนกิติธรา ช่วงนี้ก็เหมือนหมกมุ่นอยู่กับโซนผักสลัดเลย ผมไม่ได้ไปไหนฝรั่งไม่มีเวลาห่อเลย โอ้ย มันหลายอย่างเกินครับ บางทีก็ต้องเสียอวัยวะดีกว่าเสียชีวิต เอาตัวหลักไปก่อน เพราะว่าช่วงนี้หว่านข้าวด้วยอะไรด้วยผมทำหลายอย่าง คนเดียวมันก็เลยไม่ไหวอ่ะวันนี้ผมจะมาทำคลิปนี้ครับให้เพื่อนๆดูว่า เวลาปลูกผักไฮโดรเนี่ยมันจำเป็นไหมต้องมีขาตั้ง จำเป็นหรือเปล่าแล้วทำไมต้องมีขาตั้ง แล้วถ้าไม่มีขาตั้งได้ไหมปลูกกับพื้นเลยได้หรือเปล่า แล้วมันจะเจอปัญหาอะไร มันจะตายไหมมันจะร้อนมันจะได้หรือเปล่าอ่ะมาดูครับจากประสบการณ์ตรงนี้ ผมก็เคยปลูกกับพื้นเลยที่ไม่ใช้ขาตั้ง ก็เคยมาอยู่ครับ ในช่วงแรก ๆ ที่ผมทำปัญหาก็มีครับ แต่ว่าทุกอย่างแก้ไขได้มาดูครับ อ่ะผมเคยทำคลิปขาตั้งของผมให้เพื่อนๆดูแล้วเนาะในคลิป ก่อนหน้านี้ เพื่อนๆก็ย้อนดูได้ ทีเนี้ย เหตุผลที่ทำขาตั้งส่วนหนึ่งของผมเนาะ ไม่ว่าจะเป็นอยู่ข้างบ้านบ้านจัดสรรหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยฮะถ้ายกขึ้นมาอย่างเงี้ยแน่นอนครับเขาก็จะปลอดภัยในระดับหนึ่งในเรื่องของถ้าแบบนี้ก็เรื่องของหญ้า เรื่องของหนอนของอะไรก็จะลดไปได้ระดับหนึ่งไม่ใช่ไม่มีนะครับ มีแต่มันจะลดไปได้ แต่ถ้าไม่ปลูกแต่ถ้าปลูก ไม่มีขาตั้งแบบเนี้ยและปลูกลงพื้นเลยได้ไหมได้ครับ ได้จริงๆ ผมก็เคยปลูก แต่ว่า เราต้องป้องกันพวกมด พวกหอยทาก พวกหนอน ป้องกันไม่ให้เข้ามา มดป้องกันยังไง จัดการเขาเลยครับ ไม่ต้องใช้ไบก้อนฉีดหรอกครับ ใช้ช็อกขีด หรือว่าถ้าเราเจอมดแบบเป็นรังเนี่ย ใช้ซันเจียไปจัดการ ผมมีคลิปการกำจัดมดในช่องอยู่ครับ บอกแบบละเอียดเลยใช้ได้ผลจริง เพื่อนๆลองเข้าไปดูนะครับ เป็นแนวทางตรงนี้กำจัดมดให้ได้ แล้วก็ จัดการพวก หนอนพวก หอยทาก ตรงนี้พื้นที่แต่ละคนแตกต่างกันนะครับ ถ้าเพื่อนๆที่อยู่ตามบ้านจัดสรรในตัวเมืองเนี่ย ส่วนพวกนี้อาจจะไม่ค่อยมีเหมือนผมก็ได้นะเพราะผมก็ไม่รู้นะ ผมอยู่กลางทุ่งนาแบบนี้เนี่ย มันก็ต้องมีมั่งแหละครับ พวกหนอนพวกหอยทากพวกอะไรเนี่ย มดพวกนี้ก็จัดการ แต่ถ้าปลูกกับพื้นเลยได้ไหมปลูกได้ แต่ว่าเราต้องดูแลให้ดีหน่อย เพราะว่า รังเราอยู่ติดพื้นอากาศในรังเนี่ยเย็น มดเขาจะหาที่เย็นๆอยู่ เขาจะชอบเข้าไปข้างใน แล้วก็ไปทำรังอยู่ พอมดมาเนี่ยครับ มดก็จะคาบเพลี้ย เข้าไปมาจัดการไอ้ ผักสลัดของเรา เพราะว่าเขาพึ่งพาอาศัยกันระหว่างมดกับเพลี้ย แต่เราไม่ได้ประโยชน์กับเขาครับ จัดการเลย จัดการมดก็หมดปัญหาเพลี้ยก็ปลูกได้ครับ บนพื้นเลย อย่างที่ผมบอกเลยครับ อากาศเย็นมดเขาชอบ ตัวนี้ผมปลูกแล้วแต่ยังไม่ใส่ปุ๋ย เดี๋ยวเปิดให้ดู ยังเป็นน้ำธรรมดาอยู่จะใส่เย็นนี้ เวลาผมค่อนข้างจำกัดเนาะผมก็ใส่ปุ๋ยเร็วมั่งช้ามั่งแต่ไม่เป็นไรครับใส่ช้าโตช้าแค่นั้นเองมันมีผลแค่นั้นจริงๆไม่มีนอกเหนือจากนั้นเลย อ่ะดูแล้วไปปรับใช้เอานะครับปลูกกับพื้นหรือจะยกก็ได้แล้วแต่เพื่อนๆแต่ว่าปัญหาที่เจอก็จะแตกต่างกันเราก็ปรับใช้เรียนรู้เอาตรงนี้ไปแก้ไข ไม่ยากครับปลูกผักปลูกตรงไหนก็ได้ที่ที่เราสะดวกแต่ปลูกที่ไม่สะดวกนี่ไม่ต้องปลูกนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราสำหรับวันนี้สวัสดีครับ